สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเคียจะแกงไตปลาค่ะแกงนี่ค่ะ ก็มีไตปลาเคียดองเอง แล้วก็ต้มไว้ ต้มใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอม แล้วก็กรองเอาน้ำจะได้ไม่คาว มีมะเขือเปราะมะเขือพวง ชะอม ขาดไม่ได้ แกงไตปลาต้องมีหน่อไม้ แล้วก็ ฟักทอง เครื่องในไก่ค่ะ พริกแกง ถั่วฝักยาว ใบมะกรูด แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดง ไปแกงกันเลยนะคะ ไปค่ะ น้ำไตปลาที่ต้มไว้ ต้มใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ประมาณครึ่งลิตร พริกแกงค่ะ1 ขีด ฟักทอง1 ขีด ไม้1 ขีด ไก่ต้มแล้วค่ะ1 ขีด ใส่ลงไปเลย ไม่ต้องกลัวคาว ถั่วฝักยาว1 ขีด เสร็จแล้วนะคะ ปรุงรสด้วยผงชูรสค่ะ ครึ่งช้อนกาแฟ แล้วก็มะเขือเปราะค่ะ1 ขีดเหมือนกัน มะเขือเปราะกับมะเขือพวง2อย่างรวมกัน1 ขีด ชะอมลงค่ะ1 ขีด พริกชี้ฟ้าแดง10 เม็ด ใบมะกรูด5 ใบ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ไตปลาเครื่องในไก่ค่ะ สูตรเคลียร์ค่ะ อาวุธคู่กาย ได้ขนมจีนนะหมดเลย นี่แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย